สวัสดีครับ ฟาร์มฮักโฮมสเตย์ มาแล้วนะครับ วันนี้ เราก็มาดูสถานการณ์น้ำ ในลำน้ำชีนะครับ ที่ ช่วง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ฝนตกหนักมากทำให้ระดับน้ำเนี่ย ขึ้นมาสูงเลยทีเดียว วันนี้มีจังหวะก็เลยได้เอาโดรนมาวิก บินสำรวจดูนะครับว่าน้ำเนี่ย ขึ้นมาถึงระดับไหนแล้ว ตอนนี้ ทางฝั่งทางฝั่งเจ้าพ่ออุปฮาตนะครับ ก็น้ำเริ่มซึมเข้ามาในที่นาแล้วนะครับ น้ำเริ่มเอ่อล้นเข้ามาในที่นาแล้วท่วมไร่นาที่อยู่ตาม ชายฝั่งแม่น้ำเริ่มท่วมแล้วนะครับ บางบางที่สูงหน่อยก็ยังไม่ท่วม น้ำก็ยังอยู่ทรงๆครับ โดยปกติถ้าหน้าน้ำเนี่ยเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ น้ำชีก็จะอยู่สูงๆประมาณเนี้ยเออล้นเป็นเรื่องปกตินะครับ ที่เขาจะ ปริ่มๆอะไรประมาณเนี้ย อ่าทีนี้เราก็ เลยบินสำรวจตามลำน้ำดูเนี่ย ก็จะเห็นว่าเออ น้ำเนี่ยค่อนข้างขุ่นมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นน้ำที่ ฝนตกใหม่ๆเนี่ยเขาจะชะดินชะขี้ฝุ่นลงเนาะมันก็จะ เป็นประมาณนี้นะครับ เป็นประมาณนี้ ซึ่ง ลำน้ำชีบริเวณฟาร์มเนี่ย ที่อยู่ใกล้ฟาร์มเป็น ลำน้ำชีที่มีความคดโค้งมากเหมือนงูเลยนะครับ เหมือนงูเลย ซึ่งผมเคยพยายามเอาโดรนเนี่ยขึ้นบินที่จะเก็บภาพโค้งให้ได้ทั้งหมดแต่ไม่สามารถนะครับ เพราะว่าโค้งมันใหญ่มากนะครับ โค้งใหญ่มาก แล้วก็กินพื้นที่หลายร้อยไร่หลายพันไร่เลยครับ ตรงโค้งตรงนี้ ซึ่งเขาจะคดไปคดมาเหมือนงูเลื้อยเลยสวยมากๆนะครับเออ ตรงนี้เป็นเป็นศาลเจ้าพ่ออุปฮาตนะครับ ก็ศาลาที่เคยอยู่ตรงนี้พังไปแล้วเมื่อปีก่อนนะครับ ที่น้ำท่วม อ่าตลิ่งทางขวาเนี่ยก็คือเอ่อทำนบที่จะเช็คว่าเออน้ำจะล้นเข้าบริเวณของบึงละหานนาหรือยังนะครับ ซึ่งจะต่อไปที่ประตูน้ำอีกทีหนึ่ง อ่าตรงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถนนตรงนี้เป็นถนนที่ตัดระหว่าง บ้านละหานนาไปบ้านหนองดูนะครับ เป็นทางลัด ซึ่งถ้าน้ำล้นมันจะล้นตรงนี้เข้ามานะครับ ปีที่แล้วก็ล้นล้นตรงตรงขอบนี้นะครับ บริเวณนี้เลยที่เข้าที่เข้าไปที่ท่วมฟาร์มนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังเหลือเหลือสเปซอยู่นะครับ ยังยังไม่สูงยังไม่ปริ่มมาที่บริเวณโค้ง อ่าก็ มีข่าวดีครับ เรื่องของถนนนะครับเอ่อเส้นเมื่อกี้เนี่ยมีข่าวดีจากท่านนายกทองปักมาพงนะครับ ได้แจ้งว่า ได้รับงบประมาณนะครับ เป็น สร้างถนนที่น้ำท่วม ทุกปีทุกปีเนี่ยท่วมซ้ำซากเนี่ยก็เลยมีงบมาให้นะครับโอ้ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับท่านที่จัดงบประมาณมาให้พอดีเลยนะครับเพราะว่า เออมันล่อแหลมมากนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยโลกของเรามันเปลี่ยนเนาะน้ำมันจะเยอะกว่า ช่วงเมื่อ สี่ห้า ปีก่อนนะครับมันจะแล้งแต่พอมาสองปีหลังเนี่ยน้ำเริ่มเยอะนะครับนี่บริเวณโค้งที่ ที่หักศอกเลยอ่ะไม่ไม่ใช่เรียกหักศอกคือหักประมาณเกือบ สองร้อยแปดสิบองศาเลยนะครับคือแบบเลี้ยวแล้วก็เลี้ยวแบบเลี้ยวกลับเลยนะครับอ่าตรงนี้ก็จะ เห็นฟาร์มนะครับอยู่ข้างหน้าจะเห็นฟาร์มอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับนี่ฟาร์มอยู่ตรงนี้ครับ ก็ ยังยังโอเคอยู่ครับยังโอเคยังยังไม่น่าเป็นห่วงมากถ้ายังไม่มีฝนตกมาเพิ่มเนาะช่วงนี้ก็ยังโอเค ก็ สถานการณ์ก็ยัง พอวางใจอยู่นะครับยังไม่ถึงขั้นขนาดนอนไม่หลับนะครับ